สวัสดีครับวันนี้คุณจะมารณรงค์เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
หมวกกันน็อคครับ
ไม่ได้ครับมันทางการเกินไปครับเอาแบบเซ็กซี่นะครับ
หมวกกันน็อคครับ
เซ็กซี่กว่านี้ครับ
หมวกกันน็อค
หมวกกันน็อคพร้อม พร้อม หมวกกันน็อคพร้อมพร้อมน็อกค่ะน็อกค่ะ
หมวกกันน็อคน็อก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  หมวกกันน็อคน็อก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  หมวกกันน็อคมีไว้ป้องกัน ไม่ให้หัวท่านนั้นมันหลุดกระเด็น หมวกกันน็อคกันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมวกกันน็อคละหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่เช้าใส่เย็นลดเปอร์เซ็นต์โดนน็อก หมวกกันน็อคมีไว้ป้องกัน ไม่ให้หัวท่านนั้นมันหลุดกระเด็น หมวกกันน็อคกันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
Okay.
หมวกกันน็อคละหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่เช้าใส่เย็นลดเปอร์เซ็นต์โดนน็อก
เยี่ยมจริงๆเลย
อะอะอะโย อะอะน็อกน็อกอะอะโยน็อกน็อกอะอะอะโย อะอะน็อกน็อกอะอะโยน็อกน็อกน็อกเลย
Wow.